สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับทีมงาน เอส ที ยู นะคะวันนี้ทีมงาน เอส ที ยู ได้ส่งดิฉันมาเป็นตัวแทนในการติวข้อสอบภาคขอตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนให้กับทุกท่านนะคะ ก็ หนูจะขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะดิฉันชื่อนางสาวโสภิดาประคองพวกนะคะ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ เทศบาลตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ ได้ สอบได้บัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็ หนูจะทำการติว ในรูปแบบที่ว่าอ่านคำถามแล้วก็คือตอบให้เลยนะคะอ่านคำถามและคำตอบให้เลยนะคะ สำหรับการศึกษาหนูนะคะจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะคณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีภาควิชาเทคโนโลยีชนบทหรือตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อภาควิชาเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะและตอนนี้หนูก็ กำลังศึกษาป.โทคณะรัฐศาสตร์อยู่นะคะก็ จะขออาสาติวข้อสอบภาคขอตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนให้กับทุกท่านนะคะก็ท่านใดสนใจก็ติดตามได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะและพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
เริ่มติวเลยนะคะ เริ่มจากข้อสิบนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทำหน้าที่ หรือมีบทบาทอะไรใน โอ เอส ซี ซี นะคะ ตอบ กอไก่นะคะ หน่วยรับแจ้งเหตุ เบาะแสนะคะ ข้อสิบเอ็ดนะคะ กฎหมายที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการคุ้มครอง ส่งเสริม และสนับสนุนผู้สูงอายุ คือกฎหมาย ใด ตอบคอควายนะคะ พระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พศสองพันห้าร้อย สี่สิบหก นะคะ ข้อสิบสองนะคะ ตามกฎหมาย ผู้สูงอายุหมายถึงข้อใด ตอบขอไข่นะคะ บุคคลซึ่งมีอายุ เกิน หกสิบ ปี บริบูรณ์ ไปมีสัญชาติไทยนะคะ ข้อสิบสามนะคะ ประธานคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ คือข้อใด ตอบ นายกรัฐมนตรีนะคะ ข้อสิบสี่ ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการ สงเคราะห์เบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุหน่วยงานใด รับผิดชอบตอบกระทรวงมหาดไทยค่ะ ค่ะคุณลูกค้าเรามาดูข้อสิบสอง กันอีกครั้งนะคะ ถามว่าตามกฎหมาย ผู้สูงอายุหมายถึงข้อใด คุณลูกค้าดู กอไก่นะคะห้าสิบนะคะ คอควายเจ็ดสิบ งองูแปดสิบนะคะ แต่ที่ ขอไข่นี่คือมันใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็คือบุคคลซึ่งมีอายุเกินหกสิบปีบริบูรณ์ ไปมีสัญชาติไทยนะคะ ถ้าเกิดข้อสอบมีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือมีห้าสิบเราก็ไม่ตอบใช่ไหมคะเจ็ดสิบเราก็ไม่ตอบแปดสิบเราไม่ตอบ ผู้สูงอายุก็คือหกสิบปีขึ้นไปนะคะ แต่ข้อนี้มันบอกว่าบุคคลซึ่งมีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปสัญชาติไทย ถ้าเกิดว่า เนี่ยนะคะ เรามาดูระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีคศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ เขาบอกว่า ผู้สูงอายุ หมายความว่า บุคคลซึ่งมีอายุหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีสัญชาติไทยนะคะ คุณลูกค้า ถ้าเกิดว่าเห็นตัวนี้นะคะ ก็ตอบตัวนี้เลยนะคะ บุคคลซึ่งมีอายุ หกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีสัญชาติไทยนะคะ ข้อสิบห้านะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้อง ตรวจสอบสถานะของ ผู้รับ เบี้ย ภายในเดือนอะไรนะคะ ตอนนี้ระเบียบใหม่นะคะ ไม่ต้องตรวจสอบสถานะก็ได้นะคะ เพราะว่า ทุกเดือน จะมีการตรวจสอบสถานะอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบสถานะแล้วนะคะ ข้อสิบหกนะคะ การจ่ายเบี้ยยังชีพ กฎหมายกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องจ่าย เมื่อไหร่ จ่ายเบี้ยยังชีพภายในวัน ที่สิบของทุกเดือนนะคะ ข้อสิบเจ็ด อัตราการจ่าย เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปัจจุบันข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้ององูนะคะที่ไม่ถูกต้อง ผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป ได้รับ เก้าร้อย บาท อันนี้คือผิดนะคะคุณลูกค้า ผิดนะคะทุกคน ก็คือที่ถูกต้องก็คือ ถ้าอายุ เก้าสิบ ปี จะได้ หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่ถูก ต้องนะคะ ก็คือ เก้าสิบ เก้าสิบ ปีนะคะ ลบนิดนึง เก้าสิบ ปีนะคะ เก้าสิบ ปีจ่าย หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วหนูจะมา มาทวนความถูกต้องนะคะ ผู้สูงอายุ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ปีได้รับ หกร้อย บาทถูกต้อง ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปีได้รับ เจ็ดร้อย บาทถูกต้อง ผู้สูงอายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปีได้รับ แปดร้อย บาทถูกต้อง และผู้สูงอายุที่มีเก้า อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ จ่าย หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ สิบแปด การจ่ายเบี้ยยังชีพให้ผู้มีสิทธิ์ตามระเบียบกำหนดไว้ ให้จ่ายโดยวิธีใด นะคะ ก็คือถูกทั้งกและขนะคะ จ่ายเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชี จ่ายเป็นเงินสด ตัวตัวตัวข้อ สิบแปด เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะมาอธิบายให้ฟังใหม่ อีกทีนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาระเบียบ มาถ่ายให้ดูเลยนะคะ ขอข้ามไปข้อ สิบเก้า ก่อนนะคะ การ แจ้งสละสิทธิ์ของ การแจ้งสละสิทธิ์ของการขอรับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะต้อง แจ้งเป็นหนังสือต่อหน่วยงานใด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ถ้าเกิดจะแจ้งสละสิทธิ์นะคะ ค่ะ มาดูข้อ สิบแปด นะคะ คำถามบอกว่าการจ่ายเบี้ยยังชีพให้ผู้มีสิทธิ์ ตามระเบียบ กำหนดไว้ให้จ่าย โดยวิธีใดนะคะ ก็หนูก็เลยเปิดระเบียบให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ ระเบียบ ข้อ สิบสาม นะคะ นะคะ ข้อ สิบสาม ว่ายังไงนะคะ การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้แก่ผู้มีสิทธิ์ตามระเบียบนี้นะคะ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จ่ายเป็นเงินสด หรือ โอน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ หรือในนามบุคคลที่รับมอบอำนาจเป็นหนังสือจากผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ แสดงว่าอ่านะคะ วิธีที่หนึ่งคือจ่ายเป็นเงินสดให้แก่ผู้สูงอายุเลยเนาะค่ะเนาะ วิธีที่สองก็คือโอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุเลยนะคะ วิธีที่สอง วิธีที่สามนะคะก็คืออ่าผู้สูงอายุมอบอำนาจให้ให้ใครมารับแทนนะคะ เป็นวิธีที่สามนะคะ คือวิธีที่สามนี้คือจะรับเป็นเงินสด วิธีที่สี่นี่ก็คือโอนเข้าบัญชีผู้ได้รับมอบอำนาจนะคะ เดี๋ยวอันนี้หนูจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เข้าใจนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจเนาะจ้ามาต่อเลยนะคะ ข้อยี่สิบ การจ่ายเบี้ยยังชีพคนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตามกฎหมายฉบับใดนะคะ ถ้ามีช้อยแค่นี้นะ ให้ตอบว่าระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยความพิการให้คนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ถ้ามีแค่นี้ก็คือตอบแค่นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีช้อยมาเพิ่มนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ระเบียบของ ของคนพิการนะคะ ก็คือมีฉบับที่สอง มีฉบับที่สองนะคะ ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยความพิการของคนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ถ้าเกิดว่ามีฉบับที่สอง ห้าสิบเก้า ก็ตอบนะคะ อันนี้ฉบับที่สองนะคะ ซึ่งเนื้อหาฉบับที่สองนะคะ หลักๆก็คือ ให้คนพิการที่จดทะเบียน คนพิการตามกฎหมายว่าด้วยการ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ ลงทะเบียนและยื่นคำขอ เงินเบี้ยความพิการด้วยตนเองต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตนมีภูมิลำเนา ณ ที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด และมีสิทธิ์ ได้รับเบี้ยความพิการในเดือนถัดไปนะคะ ก็คือลงเดือนไหนได้เดือนถัดไปนะคะ อันนี้คือหลักๆโดยนะคะ โดยใช้ หลักฐาน พร้อมสำเนาที่ผู้ขอรับเงินเบี้ยความพิการลงลายมือชื่อ รับรองความถูกต้องนะคะ อันนี้คือ ฉบับที่สองนะคะที่แก้ไขเพิ่มเติม และก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว หนูจะถ่ายให้ให้ชมนะคะ ให้ให้ดูด้วยนะคะ ฉบับที่สอง แล้วก็มีฉบับที่สามด้วยนะคะ ตอนนี้ ระเบียบของ คนพิการจะมีสามฉบับนะคะ ก็คือ ฉบับที่สามพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ ก็เดี๋ยวหนูถ่ายให้ ให้ ดูนะคะเจ้า แต่หลักๆเขาก็จะเอาระเบียบนี้แหละค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์ การจ่ายเบี้ย ความพิการให้คนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อันนี้คือตัวหลักเนาะค่ะเนาะ แล้วอีกสองฉบับ คือฉบับนี้กับฉบับนี้จะเป็นแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ก็ถ้ามี ถ้ามีก็ตอบนะคะ ค่ะสำหรับข้อนี้ ต่อไปนะคะ ข้อยี่สิบเอ็ดนะคะ คน พิการได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ปรับปรุงมาเป็นได้เดือนละแปดร้อยบาทนะคะ ลงทะเบียนเดือนไหนได้เดือนถัดไปนะคะ ข้อยี่สิบสอง ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยความพิการให้คนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บุคคลใดเป็นผู้มี ลักษณะ ผู้รักษาการตามระเบียบนี้ โทษนะคะ บุคคลใดเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ ตอบนะคะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ อันนี้คือไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ข้อ ยี่สิบสาม นะคะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยความพิการ ข้อใดถูกต้องนะคะ เป็นกอไก่นะคะ มีบัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการถูกต้องนะคะ มีสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐนะคะ อันนี้ก็ตกถูกทุกข้อนะคะ ข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ ข้อใดไม่ใช่ประเภทความพิการนะคะ ก็คือพิการทางสมอง พิการทางออสเตติก อันนี้เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้นะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ว่าความพิการที่ตอนนี้ล่าสุดนะคะ มี มีความพิการแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ